ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี ห้าร้อยห้าสิบ ตอน ปาฏิหาริย์บัตร เอ ที เอ็ม หลวงปู่สวง รูปสักการะของหลวงปู่สวง ไม่ว่าจะเป็นอะไร ถ้าเรามีความศรัทธา เราจะพบกับปาฏิหาริย์ เหมือนดังที่ทางช่องเคยนำเสนอเหรียญหลวงปู่สวง ถึงแม้จะไม่แท้ แต่ถ้าเรามีความศรัทธา หลวงปู่จะคุ้มครองเราเสมอ เหมือนกับบัตร เอ ที เอ็ม ของหลวงปู่สวง ที่คุณน้อยเช่ามาจากวัดเลียบราชบำรุง ในสมัยหลวงพ่อสร้อยศิษย์หลวงปู่สวงสายกัมพูชา ในคลิปนี้ เราจะมารับฟังในอภินิหารของบัตร เอ ที เอ็ม หลวงปู่สวงจากคุณน้อย เรามารับฟังกันพร้อมๆกันเลยครับ
ช่าจังห้าร้อยได้ไหมบอกได้ พอดีก็ ให้เขาส่งเข้าไปส่งไปให้เขาไปเขาบอกพอไปถึงเขาก็บอกว่า สักประมาณสามวันเขาบอกเขาเขาทำไงก็ท่องเขาส่งคาถาหลวงปู่ไปเขาก็ท่องคาถาแล้วก็ไหว้บอกเอาอะไรเอาเอ็มถวายนะเขาบอกว่าให้ขายดี ขายหมดไวๆอะไร พอสักครึ่งวัน โทรมาหาผมบอกว่า พี่น้อย เป็นไร ไก่ผมขายครึ่งวันหมดแล้ว ตอนนี้เขาไม่เหลือเลยแต่ก่อนนี่ขายยากมากเขาบอกเงี้ย
อืม เหรอ
ตอนช่วงนี้จะโควิดประมาณนี้แหละครับ
อ๋อเมื่อสองสามปีแล้วเหรอ
ครับ
อืม
ตอนโควิดมาประมาณช่วงนั้น
แล้วการ เอ ที เอ็ม นี่ของคุณน้อยยังมีเหลือเยอะไหม
มีมีเยอะครับ
เหรอแล้วทีนี้ถ้าหากว่าคนที่เขาสนใจอ่ะเราเราเอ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 าแรงศรัทธาดีกว่านะเราอย่าตีเป็นค่าเป็นเงินเลยนะของหลวงปู่นะอืมคนที่คนที่ศรัทธาจริงๆอ่ะนะ
ครับ ครับผม ครับ
อืมอาจจะให้เขาก็สักเออเปิดให้ก็สักใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยพอไปแบ่งได้ใช่ไหม
ครับผมแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งน้องก็เช่าไปคนบุรีรัมย์
อืม
ปอบเข้าพี่สาว ทำไงก็ไม่หายปอบ
ปอบเหรอ
ปอบครับปอบ
อืม
นี้ปอบน้องเขาพูดให้ฟังที่ทำงานเขาบอกว่าพี่สาวอ่ะปอบเข้าทำยังไงก็ไม่หายเขาก็เลยว่าพี่น้อยขอบัตรทีเอ็มอันนี้ผมให้น้องไปเลย ทำงานด้วยกันก็บอกจะไม่ให้พี่สาวทำไมปอบเพราะว่าข้างบ้านน่ะเป็นปอบบอกว่าเดินไปตากผ้านั่งกินไก่อยู่เลยอุ้ยคนบอกจริงๆเลยนั่งกินไก่อยู่พี่สาวเห็นน่ะ
เหรอ
นั่งกินไก่ดิบๆเลย
โอ้ย
แล้วก็ พี่สาวก็เข้าเข้าเข้าพี่สาวก็ร้องทำไงก็ไม่หายกินก็บอกจับธูปจับเทียนกินยัดยัดยัด พี่สาวอ่ะ ยัดกินเขาบอกเขาพอดีเขากลับบ้านก็เลยเอา ไอ้คนที่เป็นปอบ มันบอกว่าบอกว่ามามองเห็นน้องคนนั้นที่เอาบัตรไปบอกจ้องตา จ้องตาน้องใหญ่เลยน้องคนนั้นที่เอาบัตรไปก็เอาไปให้ให้ให้ลูกไอ้พี่พี่สาวเขา
อืม
ก็ใส่กระเป๋าแล้วไหว้ ร้องกรี๊ด
เออ
ร้องกรี๊ดเลย
อืม
ออกเยี่ยวแตกอะไรบอกเยี่ยวเอาเลยออกหมดเลยทั้งอ้วกทั้งเยี่ยว
เออ อืม
แล้วก็ทุกวันนี้ก็หายเพราะว่าบัตรเทเอ็มหลวงปู่
เออ
เนี่ยบัตรที่หลวงปู่นี่คือ ตอนปลูกเสกอะ พระอาจารย์โตหรือผู้สร้อยเขาบอกว่าจะทำยังไงให้
อืม
บัตรเทเอ็มมันเขาบอกว่าเขาพอดีวันนั้นนะหลวงปู่นั่งนั่งทำอะไรอยู่ตรงหน้าวัดเขานั่งนั่งนั่งสูบบุหรี่อะไรเนี่ยนั่งนั่งท่านี้เลยเขาก็ยิ้มก็ยกมืออย่างเงี้ย เขาบอกว่าเอาเอารูปนี้แหละท่านี้แหละก็เลยว่านี่คือยกมือ เรียกทรัพย์โชคลาภ
อืม
แล้วก็ ขอพรอะไรต่างๆเหมือนนางกวักเลยครับเนี่ยยกอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็เลยทำออกมาเขาบอกหลวงปู่ดีว่าดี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 แล้วบอกท่านเหยียบด้วย เหยียบหมดเลย
เออ
ท่านจะเหยียบ
แล้วอย่างนี้ลักษณะของการดูบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยมันทำเยอะมากเลยลักษณะก็ของของแท้เป็นยังไงเออ
ของแท้นะครับจับดูดูง่ายๆคือรูปตามนี้ตามมุม
ขอบขอบของขอบขอบของบัตร
ขอบขอบ ครับผมขอบขอบตรงเนี้ย
อืม
แต่มันจะเหมือนกันหมดเลยนะ
มันจะมีสะดุดสะดุดใช่ไหม
ครับข้างบนมันจะมีเหมือนสะดุดอะไรตุ่มๆตรงเนี้ย
อืม
มันจะมีทุกแผ่น
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
ที่ของแท้จะเป็นอย่างนั้น
ครับครับของแท้จะเป็นอย่างเงี้ยถ้าตรงนี้ไม่มีนะเก๋หมดเพราะว่ามันทำเก๋มาเยอะ
อ่า เออแล้วทางด้านหลังเป็นรูปอะไร
รูปสร้อยครับแบบนี้รูปสร้อย
อ่าก็คือหลวงพ่อสร้อยที่เป็นศิษย์หลวงปู่สวง
ครับผมรูปสร้อย ครับผม
อืมก็เป็นสายเดียวกันของมาจากกัมพูชาเหมือนกันหลวงพ่อหลวงปู่สร้อยวัดเรียบราชบำรุง
ครับครับ ครับผม แต่ แต่ปาฏิหาริย์เยอะนี่คนมองข้ามบัตรเอทีเอ็มและก็ราคาไม่แพง แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นหนี้ เป็นหนี้เท่าไหร่ไม่รู้กี่หมื่นไม่รู้เขาบอกประมาณสามสี่หมื่นเขาบอกว่าพี่น้อย ทำไงดีอ่ะเขาเห็นผมบอกว่าเข้าไปดูของของพี่ใครนะนะ อยู่ในคลิปเขาบอกเห็นหลวงปู่ว่าปาฏิหาริย์จริงอะไรอย่างนี้ผมก็เลยศรัทธาเขาบอก
อืม อืม
เห็นเห็นก็เลยโทรหาพี่เพราะว่าผมเป็นแอดมินแอดมินกลุ่มไงแอดมินกลุ่มเขาก็เลยโทรมาหาผมก็บอกว่า
อืม
มีอะไรพระหลวงปู่ที่แท้ทันไหมบอกมีแต่บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยผมมีเยอะแต่มันแต่ไม่แพงก็บอกก็แบ่งแบ่งไปห้าร้อยแต่ถ้า ก็แพงอยู่นะถ้าแต่ประมาณพันผมว่าอย่างเงี้ยหลักพันเลยนะเขาบอกตั้งนั้นก็ขอก็ให้พอเขาก็บอกว่าถ้า ไปวนหลวงปู่ได้ไหมบอกก็ลองดูแต่ผมไม่เคยนะเขาก็
ไปไปเลยนะ
บนบน
บนอ๋อ
บนว่าให้หมดหนี้หมดสินก็วันนั้นก่อนวันหวยออกวันที่สิบสิบสี่ เขาก็ไปบนจุดธูปกลางแจ้งเขาบอกบอกก็ท่องคาถาหลวงปู่บอกหลวงปู่ว่าให้มาช่วยเขาก็เอาบัตรทีเอ็ม ไปวางบนบน หิ้งพระ
อืม
ตั้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เอาน้ำ ขวดหนึ่งแล้วก็เปิดแล้วก็เอาทีเอ็มขวดหนึ่งมาเปิด เขาบอกก็ จุดธูปบอกปู่สักพัก ขวด เอ ที เอ็ม หกใส่ ใส่เนี่ยใส่รูปเนี่ยเขาบอกขวดไอไอขวดเอ็มอ่ะมันหนักนะเขาบอกมันจะหกได้ไง พอดีเขานึกว่า ทำไมมันหกเขามาดูฝาเอ็ม เป็นเลข หวยออกตรงๆครับสามตัว
เลอ
โทรมาดีใจกับลูกกับเมียกับแฟนเขาอ่ะ
อืม
โทรมาบอกว่า พี่น้อยขอบคุณมากนะอะไรผมหมดหนี้แล้วหลวงปู่ช่วยเนี่ยผมจะผมบนว่าวไว้เขาบอกจะไป จะไปแก้บนเนี่ยเนี่ยเขาบอกเงี้ย
อืม
หมดหมดหนี้ และคนนั้นก็เช่าไปติดกระเป๋า
อืม
รถชุงรถชนน่ะไม่เป็นไรมอไซค์ยับเลยเขาบอกเขาไม่เป็นไร
อืม
ใส่ติดใส่เป๋าเสื้อ แล้วก็แขวนหน้ารถแต่ผมจะแขวนหน้ารถก็มี ติดตัวแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ ซื้อหวยลอตเตอรี่
อืม
ถูกเกือบครึ่งงวด ติดกระเป๋าไว้ ติดกระเป๋าเขาห้ามใส่กระเป๋ากางเกงนะเพราะว่ามันไม่ไม่ใช่ไม่ดีคนก็ถามมาบอกว่า
อืมอืม
ติดกระเป๋ากางเกงนะมันไม่ได้
ใช่ใช่เอาไว้ตัด
นี่เนี่ย ของดีคนมองข้ามเนี่ย แต่ผมไม่ได้ว่าจะมาขายมาอะไรนะถ้าไม่มีผมก็
อืม อืม
ให้บ้างอะไรบ้างแจกบ้างแบ่งบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมก็เช่ามาก็หลายตังอยู่
อ๋อ
ครับ แล้วก็
อย่างใครที่ใครที่อยากจะได้นะก็ไปที่เพจของคุณน้อยนครนนท์ ลองไปหาดูแล้วก็ลองคุยกันดู คิดว่าทางช่องเราเป็นแค่สะพานให้แล้วก็อย่าไปคิดว่าแพงเอาแค่เอาแค่ที่เราไปเช่ามาไม่กี่ตังค์หรืออะไรยังไงแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็ไปให้หลวงปู่ถวายหลวงปู่
ก็ทำบุญครับเพราะว่าแฟนกับผมทำบุญไปวัดเทพจะออกโรงทานบ่อยทางวัดโรงทานให้หลวงปู่
ทำบุญอ่า อืม อืม
นี่ก็ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง นี่ก็ไม่น่าเชื่อก็เชื่อ
อ่า
ที่ดิน สุดๆรอบรอบใหม่ๆเลย
แล้ว
จะขายที่แต่คนที่ขายแต่ว่าที่ ที่แฟนนี่แหละมาอยู่ข้างหลัง
อืม
เขาไม่เอาว่าที่ไม่สวยมันเป็นที่ตาบอด
อืม
แล้วก็ข้างหน้าเขาก็ซื้อหมดแล้วเขาจะสร้างบ้านนี่แหละ
อืม
เขาบอกไม่เอายังไงก็ไม่เอา ก็เราบอกว่าแฟนบอกว่าเอาไปวัดเทพดีกว่าเราไปขอลงขอหลวงปู่ดูจุดธูปแฟนก็ไปบน
อืม
ไปบนอะไรไว้ไม่รู้แฟนเขาก็ไปวนบอก ไปบนอะไรไว้นะ
บน บนหัวหมู
ไอ้มันนั้น บนหัวหมูกับไข่
บนไข่
เนี่ย
ก็แล้วก็ที่หลวงปู่ชอบล่ะค่ะ
ที่มันเกิดข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ใช่
กับ
อืม
ข้าวหลามกับไอ เอ็มร้อย ได้ไปบนไว้ก็จุดธูปผมก็ ไปพาไปก็ เจ็ดวัน
อืม
เขาก็ติดต่อมาบอกว่า เขาจะมาคุยเรื่องที่
อืม
ผมบอกเฮ้ยไม่น่าเชื่อ เขาไม่เอาเลยนะตกลงไงเขาก็ไม่เอาเขาบอกไงไม่เอาซื้อ
อืม
นี่ก็จะมาคุยกันรอบแรก จะมัดจำเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเขาขายที่ได้เขาบอกกูเนี่ยจะก็จะไปแก้บน
อืม เนอะ อืมแล้วได้แก้บนยัง
ยังครับยัง
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เงินรอบแรกก่อน
อืม
ได้ไปแก้บน ตอนนี้ก็ยังคุยมาวัดที่มาอะไรแล้ว เขาบอกโหปาฏิหาริย์นี่มันตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ใช่กับหลวงปู่นี่เยอะมาก อืม
เรื่องอะไรรถเลิศอะไรที่ว่าน่ะจอดรถอะไรไม่มีก็บอกไว้โอ้โหแป๊บเดียวมันว่าน่ะ
มันเหมือนเกือบทุกคนเลยนะหลวงปู่เนี่ยนะเรื่องจอดรถนี่แปลกมากกับแฟนผมเหมือนกันโอ้ ไม่มีที่จอดบอกปู่ปุ๊บอ่าเดี๋ยวรถมีรถถอยให้เข้าไปได้แล้วอ่าอะไรเนี้ยแบบ เกือบทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
วันนั้นก็จะไปไหนที่ว่ารถแต่เหยียบเบรกไม่อยู่อ่ะบนสะพานนะ
อืม
สะพานตรง พระรามเจ็ดไปทางโรงพยาบาลสงฆ์มันจะขึ้นไปตรงงามวงวานจะไปลงสะพาน ตรงพระรามหก
อืม
นั่นแหละผมก็ขากลับก็แฟนก็รถเหยียบขึ้นขึ้นมาก็ รถมันวิ่งอยู่ประมาณแปดสิบ เหยียบเบรกเหยียบเบรกมันมันแข็งเหยียบไม่ลงแล้วก็
อืม
ทำยังไงดีอย่างเงี้ยก็เลย เอา บอกหลวงปู่คิดถึงหลวงปู่อย่างเดียวเอาหลวงปู่อย่างเดียวเลย
อืม
ถ้างั้นตายแน่ถ้า ดึงมือเบรกมือก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ก็โอ้โหทำไงดีวะเนี่ย ตกใจอ่ะ โอ้โหไม่ตายแน่คิดถึงหลวงปู่ ลูกไม่ได้ไปด้วยไปสองคนขับมาสองคนคิดถึงลูกบอกหลวงปู่ช่วย
เหรอ
ช่วยลูกด้วยอย่างนั้นนี่ก็ สักพักก็ตัดสินใจ เหยียบเบรกเหยียบไม่อยู่เหยียบไม่อยู่
อ้าว
ไปอีกเหยียบจะไปชนข้างๆถ้าชนนะชนข้างๆขอบ
เนอะ
ล่วงสะพานออกข่าวแน่ข่าวใหญ่แน่ ก็เลย
อืมอืมอืม
เอาก็เอาว่าก็ยกมือขึ้นพนม ข้างหนึ่งไงขับรถไปก็บอกว่าต้องคาถาหลวงปู่ช่วยลูกด้วย
อืม
ไม่ได้เนี่ยมันตายแน่เลยเดี๋ยว คิดถึงลูกอะไรอีกยังมากันสองคนเนี่ยทำไงดีเดี๋ยวไม่มีใครเลี้ยงลูกอันนี้ คิดถึงหน้าลูกแล้วก็ท่องคาถาหลวงปู่
อืม
ก็สาธุสาธุ อย่างนี้ก็ เอาอีกครั้งหนึ่งเหยียบ ตัดเหยียบดึงเบรกมือ เบรกมือตอนแรกก็ไม่อยู่พอดึงเบรกมือตอนนี้อยู่
อ้าว อืม
งงเลย โอ้โหพอดีตำรวจมาเขาบอก โอ้เห็นแล้วว่ามันรถ เบรกไม่อยู่คันนี้เขาบอกเห็นขับไปมันจะชนตูดเขาไงถ้าชนก็ชนไปประมาณสิบสิบคันเลย
อืม
พอเขามาเจอโหเขาบอกปาฏิหาริย์หลวงปู่เนี่ยเลยเห็นรถมีแต่หลวงปู่ติดเต็มเลย เต็มเลยเขาบอกนี่หลวงปู่ติดเต็มรถเลย
เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่มีมากมาย ขึ้นอยู่กับว่า ท่านที่พบมากับตัวเอง จะเล่าให้เพื่อนๆฟังหรือไม่ แต่สำหรับทางช่อง อภินิหารของหลวงปู่เกิดขึ้นแทบจะทุกวัน ที่ผ่านๆมายังคิดอยู่เสมอเลยว่า หลวงปู่ไม่ได้ไปไหน หลวงปู่ยังคงดูแล ผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ หลวงปู่จะไม่ทอดทิ้ง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ